มันแตกต่างกันยังไงคำแรก คำนี้ lege เขาใช้ในกรณีที่คำนี้ lege lege นี่แปลว่าเล่น อันนี้ก็แปลว่าเล่นเหมือนกัน อันนี้ใช้ในกรณีที่ ที่เวลา อันนี้นะ ที่ส่วนมากใช้สำหรับเด็กออกไปเล่นอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะแปลว่าไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยแหละเราแต่งประโยคเราก็จะบอกว่า เดี๋ยวฉันจะไปเล่นกับเพื่อน หรือว่า jeg jeg skal jeg skal ud og lege med mine venner แปลว่าฉันจะไปเล่นกับเพื่อน อันนี้ แปลว่าเล่นเหมือนกัน แต่ว่าในกรณีที่เราเล่นมันใช้กับกีฬาแบบว่าไปเล่นฟุตบอลก็จะอันนี้ Jeg spiller fodbold ก็ฉันฉันเล่นฟุตบอล หรือว่าเล่นเกมก็ได้ Jeg spiller spil på computer หรือว่าหรือว่า jeg spiller computerspil ก็ได้ แล้วอันนี้มันก็จะเป็น lege คล้ายๆว่า lege เล่นของเล่นด้วยส่วนมากก็ใช้กับเด็ก ไปเล่นของเล่น ของเล่นก็แปลว่า legetøj อันนี้ก็ใช้ก็อย่างที่บอก เกี่ยวกับกีฬาเล่นกีฬาชนิดของกีฬาเล่นแบดมินตันเล่นฟุตบอลหรือว่าอะไร หรือว่าเล่นเล่นไพ่ก็คำนี้